สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาชมถั่วค่ะ ตรงปกเลยนะ เราจะปลูกถั่วยังไงให้งามนะคะ วิธีปลูกถั่วไม่ยากเลยนะคะ แค่เราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วเราก็หยอดเลยนะคะ มีดินปลูกนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ข้างล่างพื้นดินนะ นี่ค่ะ ถั่วเขาจะงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะมาบำรุงเขาตอนที่เขาโตแล้ว และที่สำคัญนะ ปลูกถั่วถ้าไม่มีสิ่งนี้ ยังไงก็ไม่ได้กินและถั่วไม่งาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ นี่คือเสานะคะ นี่ค่ะกำลังทำอยู่เลยนะคะ สิ่งนี้คือค้างถั่วนะคะ ต้องมีนะคะ ต้องใช้นะคะ เพราะว่าถั่วเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ เนาะเขาจะชอบเลื้อยไปเรื่อยๆแล้ว เขาก็จะเป็นดอกเป็นฝักเป็นผลให้เราได้เยอะนะคะ ยิ่งค้างใหญ่เท่าไหร่เขาเลื้อยได้เยอะเท่าไหร่ เขายิ่งจะให้ผลผลิตเราได้เยอะเท่านั้นนะคะเนาะ ก็จะถ่ายทำให้ดูทุกแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะทำแบบนี้ค่ะ มีเชือกฟางกับไม้ไผ่ทำง่ายๆ แต่ผลผลิต งอกงามแน่นอนค่ะเนาะคลิปนี้ก็มาบอกแบบสั้นๆนะคะ ส่วนวิธีการทำจะลงคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็ผลผลิตก็จะทยอยลงคลิปให้ได้ดู วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ นี่ค่ะเนาะถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือค้างถั่วของเรานะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าจับกล้องมาถ่ายเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางเนาะอย่างน้อยก็มีแนวทางค่ะเนาะบางท่านอาจจะปลูกแล้วไม่ได้ผลผลิตอย่างที่ควรนะคะ ก็ลองใช้แนวทางนี้ดูได้นะคะ ถั่วเขาชอบเลื้อยนะคะ ข้างบนจะทำเป็นโดมโค้งๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เพิ่งเริ่มต้นเพราะเราเพิ่งหว่านถั่วลงไปนะคะ ถั่วจะมีอยู่สองฝั่งเลยนะคะ มีทั้งฝั่งนี้ด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พอเราเขาโตจนเขาเลื้อยได้เราถึงจะบำรุงเขานะคะ ด้วยปุ๋ยเนาะก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะเนาะเราปลูกผักกินเองนะคะ เราจะไม่มีสารเคมีเลยนี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นค้างที่ยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ แต่อยากถ่ายทำให้ดูนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงผลผลิตจะดีแค่ไหนก็ติดตามไปเรื่อยๆ ติดตามตอนต่อไปได้เลยเนาะนี่ค่ะ หางยังไม่เสร็จค่ะ แต่เป็นแนวทางให้ท่านที่ไม่รู้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ท่านไหนที่รู้แล้วก็ดีเลยค่ะ เยี่ยมเลยเนาะก็คลิปนี้ก็สำหรับคนที่ปลูกแล้วมันไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ